ก็มาพบกันกับ อาจารย์แบงค์นะครับ เดี๋ยววันนี้ อาจารย์ก็จะมาพูด ธรรมะให้ได้รับฟังกันตามที่ได้ศึกษา พุทธ วจนะมานะจ๊ะ ก็ ใครมีคำถามจะถามอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะ งดเว้นการถามมาที่ คำหยาบคายนะจ๊ะ คนที่ คนที่ตายไปแล้วอ่ะ หลังความตายเนี่ย วิญญาณไปไหน บางคนก็ พากันสงสัยมากมาย เอ๊ะว่าตายไปแล้ว จะได้ไปไหน ได้ไปเกิดที่ใด อะไรอย่างนี้ คลิปนี้ก็ จะมาให้คำตอบ อย่างละเอียดเลยนะ ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านได้ตรัสไว้ว่าสองกลุ่มใหญ่ๆที่เราจะได้ไป ก็คือได้ไปสวรรค์ แล้วก็ได้ไป นรกนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจิตที่เป็นกุศลเนี่ย ก็คือจิตที่เป็นกุศล กุศลแปลว่าฉลาด จิตที่ มีความดีอยู่ในใจ นั่นแหละก็จะย่อมนำพาให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ไปเกิดในสวรรค์นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจิตที่เป็นอกุศล มีขุ่นมัว อกุศลก็คือสิ่งที่มันไม่ดีอยู่ในใจอ่ะ อันนี้ก็จะนำพาให้ไปเกิดใน อบายภูมินั่นเอง อาจารย์ก็จะพูดตาม ตามหลักของพุทธวจนะนะ ตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อืม อันไหนที่ไม่ตรงกับพระพุทธเจ้า อาจารย์ก็จะไม่นำมาพูดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการพูดธรรมะ การแสดงธรรมะเนี่ย การเป็นพระเนี่ย มันไม่สะดวกนั่นเอง มันเผยแพร่ไม่ได้ มันเป็นการอวดอุตรินั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการที่จะพูดธรรมะได้พระต้องมีห้าพรรษาขึ้นไป ดังนั้นเนี่ย คนธรรมดาอย่างเป็นฆราวาสอย่างเนี้ย สามารถพูดธรรมะได้ ปฏิบัติมาสามารถนำมาเผยแพร่ได้นั่นเอง ก็คือว่า เราคิดเรื่องอะไรเนี่ย อ่ะ ให้ ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะ เราคิดเรื่องอะไรเนี่ย วิญญาณไปตั้งอาศัยที่นั่น วิญญาณเราเกิดเราดับตามความคิดของเรา อ่ะ สถานที่วิญญาณเนี่ยไปเกิด ก็คือสถานที่วิญญาณเตรียมไปสร้างภพนั่นเอง ก็คือความรู้สึกสุดท้ายนั่นเอง ความรู้สึกสุดท้ายเราเป็นยังไง มันก็ย่อมนำพาให้เราไปเกิดในสถานที่แห่งนั้นนั่นเอง นะ วันนี้ก็อาจจะมาดึกหน่อยเพราะว่า มาทดลองการไลฟ์สดดู จิตที่มีความโกรธ มีอารมณ์โมโห อาฆาตแค้น ไม่รู้จักระงับ จิตนั้นนำพาให้ไปเกิดในอบายภูมิ พาให้ไปตกนรกนั่นเอง จิตที่มีความละโมบโลภมากเกิดขึ้น โลภมากไม่รู้จักพอ เป็นห่วงทรัพย์สมบัติ ธนาคารของตนนั่นเอง ซึ่งบางคนก็จะมาบอกว่า เอ๊ะ อาจารย์ ทรัพย์สมบัติเขาเขาก็ต้องเป็นห่วงธรรมดาป่ะ ธรรมดาไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ในขณะนั้นน่ะ จิตมันมี มันมีความโลภไงทุกคน ถึงแม้ว่าจะทำบุญทำทานมามาก สักเพียงใด ก็ไม่อาจที่จะช่วยเหลือได้นั่นเอง จิตที่มีความหลง หลงเมามัว มีโมหะครอบงำ เช่น ทำดีได้ดีจริงหรือ ทำชั่วได้ชั่วจริงหรือ ไปเห็นคนทำความดี ไปเห็นคนปฏิบัติธรรม ไปเห็นคน ทำบุญ ก็ไปขวางทางเขา ก็ไปบอกว่างมงายไร้สาระ ไปเห็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ไปลบหลู่เขา ไปเห็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ไปลบหลู่เขา คนประคนประเภทเนี้ย เวลา เวลาตายจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย จิตที่มีความหลงเมามัว ก็ย่อมจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย หมาที่เราเลี้ยงเนี่ย ก็อาจจะเป็น ญาติเป็นพี่น้องของเราก็ได้ ซึ่งมาจากจิตที่มันมี มันมีโมหะครอบงำนั่นเอง จึง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกว่า ทำไมคนทำบุญทำทานมามาก ทำไมถึงตกนรก คนเราอ่ะ ถ้าไม่เคยฝึกจิตน่ะ ฝึกจิตภาวนามาเลย ไม่เคยฝึกการเจริญอานาปานสติมาเลย มันจะทำให้จิตไม่มีที่พึ่ง เมื่อจิตไม่มีที่พึ่ง จิตก็ย่อมจะหลงตายนั่นเอง เวลาคนเราเนี่ยกำลังจะตายเนี่ย มันจะทุกข์ มันจะทรมานมาก มันจะทุกข์ทรมานไปกับอาการ ทุกขเวทนา มันจะไปยึดติดกับอาการทุกขเวทนา ดังนั้นเนี่ย ขณะนั้นน่ะจะไม่มีสติเลย จิตมันจะเกิดความหลง เมื่อจิตมันมีความหลงเนี่ย ต่อให้ทำบุญทำทานมามากสักเพียงใดอ่ะ มันก็ไม่อาจที่จะช่วยเหลือได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุว่า เอ๊ะ ทำไมคนทำบุญทำทานมามาก ทำไมถึงตกนรกนั่นเอง บางคนก็จะมาบอกว่า ทำบุญทำทานมามาก ทำความดีมาต้องนาน จะให้ตกนรกบ้าหรือเปล่า อันนี้ก็จะพูดตาม หลักการของพุทธวจนะตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะ อันไหนที่ไม่ใช่ ก็จะไม่นำมาพูดให้ฟังนั่นเอง อันไหนที่ใช่ ก็จะนำมาพูดให้ฟังนั่นเองนะ ขอให้เราแบบเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ก็คือว่า อาจารย์เนี่ยมีมีประสบการณ์เมื่อก่อนที่อาจารย์ไปอยู่ที่สกลนครเนี่ย ไปอยู่บ้าน บ้านแม่บุญธรรมนะ แล้วก็ไปอยู่กับแฟนด้วยนะ ที่สกลนครนะ ก็ สามปีก่อนนู่น ก็มี ลูกศิษย์ที่นับถือ ก็คือว่าพ่อเขาเนี่ยกำลังจะตายด้วยโรคไตระยะสุดท้าย แล้วก็เป็นโรคหัวใจด้วยนะ เขาก็เชิญให้อาจารย์เนี่ยไปพูด อาจารย์ก็บอกว่าให้คุณตาเนี่ยระลึกถึงความดีทำมาในอดีตชาติ ระลึกถึงวัดที่คุณตาไปทำบุญ ระลึกถึงพระพุทธรูปที่คุณตาเคยกราบเคยไหว้ คุณตาก็ทำตาม แล้วก็ พิจารณาดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออกนั่นเอง คือกำหนดลมหายใจเข้า กำหนดลมหายใจออกนั่นเอง นั่นแหละ คุณตาก็ทำตาม แล้วคุณตาก็สั่งเสียลูกหลาน ว่าคุณตาเนี่ยกำลังจะตาย ให้ดูแลทรัพย์สมบัติให้ดี คุณตาก็ ตายอย่างสงบนั่นเอง ขณะนั้นเนี่ยมาถามว่าคุณตาตายไปแล้วเนี่ยไปไหน ตายไปแล้วก็คือได้ไป ได้ไปสุคติแน่นอน บางคนก็จะบอกว่า อ้าว อย่างนั้นการกำหนดจิตอย่างเงี้ย อย่างนั้นน่ะคนที่เป็นคนชั่วเนี่ย ก็สามารถกำหนดจิตให้ไปสวรรค์ได้สิ บางคนก็จะสงสัยแบบนี้ ซึ่งต้องบอกตามความจริงว่ามัน ไปกำหนดจิตไม่ได้ เป็นพวกโจร เป็นพวกคนที่ไม่ดีอย่างเงี้ย ไปกำหนด กำหนดจิตไม่ได้นะ เพราะว่าการที่จะกำหนดจิตได้เนี่ย มันจะเกิดสมาธิได้เนี่ย ศีลมันต้องบริสุทธิ์ ถ้าศีลมันไม่บริสุทธิ์เนี่ย ยังไงยังไงมันก็กำหนดไม่ได้อยู่ดี มันไม่ใช่ว่าจะเป็น เป็นเรื่อง เรื่องที่ง่ายนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยใครมีคำถามอะไรที่จะถามก็ ถามมาได้เลยนะ ประมาณนี้